กินเบเกอรี่ยังไงไม่ให้อ้วน เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกครั้งกับ Wellness by Doctor Golfy นะครับ ก็อย่างที่กล่าวไว้ว่าครับว่าเบเกอรี่ของหวานเค้กใช่ไหมครับไอศกรีมเป็นของที่ผมว่าหลายๆคนชื่นชอบมากนะครับ โดยเฉพาะวัยรุ่น gen หลังๆนะครับ millennium ขึ้นไปเนี่ยไปไหนกินนัดเจอที่คาเฟ่เราก็ต้องมีเบเกอรี่ด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับเรามาค้นหาคำตอบกันว่ากินเบเกอรี่ยังไง หรือกินของหวานยังไงเนี่ยให้น้ำหนักไม่ขึ้นนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับมากดไลค์กด subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับของหวานนะครับ จริงๆ ส่วนตัวผมเองเป็นคนที่กินเบเกอรี่นะครับ จะเรียกว่าสายเบเกอรี่เลยก็ได้ กินของหวานเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นครัวซองนะครับ เค้กทั้งหลายมัฟฟินนะครับชีสเค้กเนี่ยครับของชอบเลยนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกเครปนะครับ หรือของหวานอย่างอื่นเนี่ย เป็นอะไรที่ถ้าไปกินแล้วเนี่ยนะครับ ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าอะไร ล้างปากด้วยของหวานนะครับ ฉะนั้นผมเนี่ยประจำนะครับ แล้วก็เคยถึงขั้นน้ำหนักขึ้นมา
ประมาณแปดสิบโลจากการที่
เรื่องเบื้องต้นก่อนว่าเบเกอรี่เนี่ยนะครับ มันมีแป้งและไขมันเป็นหลักจริงไหมครับ ฉะนั้นน้ำตาลนะครับที่กินที่ผสมอยู่ในเบเกอรี่นะครับ แล้วก็พวกเนยหรือชีสที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ให้ไขมันในร่างกายสูงขึ้นนะครับ แล้วไขมันในร่างกายสูงขึ้นก็ทำให้น้ำหนักตัวสูงขึ้นนะครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามีวิธียังไงบ้างที่จะทำให้เราเนี่ยน้ำหนักไม่เพิ่มนะ แต่ว่าก่อนอื่นผมไม่ได้บอกว่ากินเบเกอรี่ไม่ได้ช่วยทำให้น้ำหนักลดนะครับ แต่ว่าเทคนิควันนี้ก็คือทำไงให้เราน้ำหนักไม่เพิ่มจากการกินเบเกอรี่ต่างหากนะครับ ที่วิธีแรกกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องเลือกวัตถุดิบที่เป็นเบเกอรี่ที่เป็นวัตถุดิบที่ทำมาจากธัญพืชนะครับ หรือว่าใช้น้ำตาลน้อยหรือใช้สารเพิ่มความหวานอย่างอื่นเช่นสตีเวียนะครับ หรือการใช้วัสดุจากธรรมชาติในการที่จะทำให้ความหวานนั้นมากกว่าการใช้น้ำตาลทรายนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งที่เราสามารถดูได้ จะรู้ได้ยังไงนะครับ เราอาจจะต้องไปดูทางเบเกอรี่ช็อปเนี่ยเขาก็จะมีคอนเซปต์การทำแบบ clean นะครับ หรือบางร้านเขาก็โปรโมทอยู่แล้วว่ามันเป็นอาหารเบเกอรี่หรือเป็นของหวานที่ทำด้วยวัสดุ clean ทั้งหมดนะครับ อันนี้เราสามารถดูได้จากข้อมูล ซึ่งตอนนี้มันก็ค่อนข้างละเอียดในเรื่องของการบอกว่าเออผลิตภัณฑ์ไหนมันไม่อ้วนหรือกินแล้วน้ำตาลน้อยนะครับ หรือบางอันเราก็ดูเรื่องของ nutrition fact ข้างซองนะครับ ว่าเราจะกินผลิตภัณฑ์แบบไหนเนี่ยเราดูน้ำตาลเราดูไขมันตรงนั้นได้นะครับ เราสามารถช่วยพิจารณาว่าเราจะเลือกกิน อาหารหวานหรือว่าเบเกอรี่เนี่ยแบบไหนได้บ้างสองนะครับก็คือการแบ่งกินนะอย่างสมมติเรามีขนมปังเนยสดสักแถวหนึ่งเนี่ย นะครับหลักการนะครับเราจะแบ่งกิน หลายๆวันวันละหน่อยนะครับหรือถ้าเราสังเกตตรงขนมถุงดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเขียนว่าไม่ควรกินหนึ่งครั้งควรจะแบ่งกิน สองถึงสาม ครั้งนะครับเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยเกินค่า อาร์ ดี ไอ ของเราในแต่ละวันนะครับนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งเทคนิคหนึ่งที่เราจะไม่ได้รับแคลอรี่ที่เกินไปหรือน้ำตาลหรือไขมันที่มากจนเกินไปนะครับ ก็มาสู่ที่ที่สามนะครับก็คือการใช้สารอาหารที่ทำให้เรา สามารถบล็อกแป้งได้ โดยการศึกษาที่ค้นพบคุณสมบัติในการบล็อกไม่ให้ดูดซึมแป้งก็คือสารสกัดจาก ถั่วขาวนะครับหรือ White Kidney Bean Extract ในถั่วขาวเองเนี่ยมีสารที่ชื่อว่า phaseolamin ซึ่งมีคุณสมบัติในการบล็อก starch นะครับและมีฤทธิ์ออกฤทธิ์ที่เอนไซม์อะไมเลสเพื่อป้องกันการย่อย starch กลายไปเป็นน้ำตาลนะครับ ซึ่งมีการใช้ในผู้ป่วยเบาหวานและผู้ป่วยที่ต้องการคุมน้ำหนัก สารสกัดตัวที่สองนะครับก็คือเป็นสารสกัดจากถั่วเหลืองนะครับชื่อโทอุชิ extract โทอุชิ extract มีหน้าที่อะไร มีหน้าที่ในการยับยั้งเอนไซม์ glucosidase นะครับเอนไซม์ glucosidase เนี่ยมีหน้าที่ในการเปลี่ยนน้ำตาลโมเลกุลคู่นะครับซึ่งมีซูโครส มัลโตส แล้วก็แลคโตสนะครับไม่ให้เปลี่ยนไปเป็น กลูโคสฟรุกโตสแล้วก็กาแลคโตสนะครับ พอมันยับยั้งตรงนี้ปุ๊บเนี่ยน้ำตาลพวกนี้ก็จะไม่ถูกดูดซึมอีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นสารสกัด สองตัวนะครับที่มีหน้าที่ในการบล็อกไม่ให้น้ำตาลทั้งหลายเนี่ยดูดซึมเข้าไปนะครับก็คือถ้าเรามีวิธีหรือมีความรู้ในการเลือกกินหรือว่าใช้อะไรที่เป็นตัวช่วยในการดีลกับเบเกอรี่ได้เนี่ยเราจะกินเบเกอรี่ได้อย่างมีความสุขไม่ต้องอดแต่เราสามารถ ทำให้เราเนี่ยน้ำหนักไม่ขึ้นได้แต่ก็เน้นนะครับว่าไม่ได้ช่วยลดน้ำหนักแต่ทำให้น้ำหนักไม่ขึ้นจากการกินเบเกอรี่ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน enjoy ในการกินเบเกอรี่นะครับ